ค่าความเค็ม คือน้ำที่เรานำมาใช้นะครับ มันถูกควบคุมโดยด้วยคุณภาพน้ำของน้ำประปา น้ำประปาที่องค์การอนามัยโลกนะครับกำกับว่าน้ำประปาเนี่ยจะต้องมีค่าความเค็มไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตร นี่เป็นข้อกำหนดครับสากล เพราะงั้นเราเองเนี่ยก็ยึดถือตัวนี้ครับเป็นเกณฑ์ว่า ถ้ามีค่าความเค็มเกินจากนี้ การประปาก็ไม่เอาโรงงานยิ่งตัวใหญ่ เต็มที่สามเดือนนะครับสามเดือน
มันมันมันอยู่ที่เสียงจริง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามขอกล้องนี้หน่อยนะครับ โอเคครับสวยครับหนึ่งสองสามดีครับสำรองเลยครับหนึ่งสองสามเยี่ยมมากครับอีกทีนะครับหนึ่งสองสาม เอากดไลค์ก็จะภาพ
บดินทร์อุดลนะครับผมเป็นผู้บริหารของ อีสท์วอเตอร์ ดูทางด้านสายปฏิบัติการนะครับ คำว่าสายปฏิบัติการก็คือ อะไรก็ตามที่เราทำหน้าที่ย้ายน้ำจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับก็ ต้องเรียนว่าผมผมเป็นคนควบคุมน้องๆ
เราเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ คือจริงๆเองเนี่ยผมผมทุกเวทีนะครับที่ที่ผมนำเสนอเองเนี่ยก็ อยากจะนำเสนอให้ทราบว่าเอ๊ะเราเกิดเราเกิดมาจากใครนะครับ เราเกิดมาเพื่ออะไรนะครับ แล้วทำไม อีสท์วอเตอร์ ถึงจะต้อง เกิดมาแล้วก็อยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็เมื่อกี้
โอกาสเข้ามารับงานให้ อีสท์วอเตอร์ ตอนนั้นเข้ามารับจ้างทำประชาสัมพันธ์เนี่ยตั้งแต่ประมาณปี ห้าสิบ นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เข้ามาทำงานกับทางทางสำนักทางฝ่ายสื่อสารองค์กรแผนกประชาสัมพันธ์ ตั้งเจนาพื้นที่เพื่อนบ้านใกล้เคียงเรามีการสูบน้ำจากคลองวังตะโนดหรือเปล่าจะพอช่วยเหลืออะไรได้บ้างก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ถ้าขอมาพร้อมกันแน่นอนครับฉะเชิงเทราชลบุรีระยองมาเป็นระดับแรกเพราะเป็นเพราะเป็นพื้นที่ที่เราก็ถือว่าเป็นบ้านเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูสระเก็บน้ำดิบทับมาเป็นแหล่งสำรองน้ำดิบ ของบริษัท อีสท์วอเตอร์ นะครับการบริหารจัดการน้ำที่สำคัญคือมันต้องมี storage มันต้องมีที่เก็บน้ำถูกไหมครับหลังบ้านเราเรายังมีแท้งเลย อย่างผมอยู่ในกรุงจากแม่น้ำระยองที่เชิงเนินนะครับสองที่ก็จะมีแหล่งสูบในสองที่เหมือนกันแล้วทุกแห่งที่เราสูบน้ำก็จะทำคลองชักน้ำเข้าไป นะฮะทำคลองชักน้ำเข้าไปจะไม่ได้สูบจากตรงแหล่งน้ำโดยตรงนะครับทำคลองชักน้ำเข้าไปแล้วก็มีเครื่องสูบน้ำอยู่ข้างในนี้ ประชาชนหมู่เจ็ดหมู่แปดเขาก็ได้รับผลกระทบในการก่อสร้างมีปัญหาเราก็แก้ไขกันไปนะครับมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่ที่ทำโครงการใหญ่ๆก็มันก็ต้องมีผลกระทบบ้างนะฮะก็แก้ไขกันไปเสียงดังเราก็ทำกำแพงกันเสียงและที่สำคัญคือเดี๋ยวเราจะต้องพัฒนาสระเก็บทับมาเนี่ยให้เกิดประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจ สูงสุดกับชาวทับมาแล้วก็กับกับ
หลายกล้องนะรอแป๊บนึง อ่าของกล้องนี้
ล่างไม่ต้องชูสูงหรอกเดี๋ยวบังเขา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะค้างไว้ค้างไว้
เคยมีอยู่ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเป็นเป็นบ่อดินที่ขุดดินออกไป ทางท่านนายกปิยะนะครับก็ได้ให้มหาวิทยาลัยเกษตรมาศึกษาว่าเฮ้ยมันมีสภาพพื้นที่ตรงนี้อยู่เนี่ย จะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์ได้ไหมนะครับทางมอเกษตรก็ศึกษาแล้วก็พบว่าพื้นเมื่อเมืองเติบโตขึ้นประชากรแฝงมากขึ้นความต้องการใช้น้ำใช้พลังงานก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นไหนๆก็ จะมีพื้นที่ในการกักเก็บน้ำแล้วจะเอายังไงดี ให้ใครมาลงทุนดีนะครับก็เรียกว่าเป็นความความต้องการที่สอดคล้องกันนะเป็น mutual benefit ของบริษัท East Water ถ้างั้น East Water ก็เสนอว่าถ้างั้น